สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับมา ทำกิจกรรมการเกษตรนะครับ ครับ เราจะทำการเสียบข้างนะครับ ของยอด มะเดื่อฝรั่งนะครับ พันธุ์ที่ผมสะสมมานะครับ มีทั้งหมดด้วยกันตอนนี้ มีอยู่เจ็ดสายพันธุ์นะครับ ผมจะนำ สายพันธุ์ที่ ผมเพาะมาเนี่ยครับ กิ่งมาเกิดจากกิ่งตอนครับที่เราสั่งซื้อมาทาง เน็ตนะครับเอามาเพาะ อนุบาลที่ ที่บ้านผมนะครับ แล้วก็จะนำ ยอดของของต้นมะเดื่อนะครับที่เป็นสายพันธุ์นะครับ เอาไปเสียบกับต้นแม่นะครับ ที่เป็นสายพันธุ์ ปีเตอร์ฮอนนี่นะครับที่ผมปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นต้นโตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะคัดเอา ยอดนะครับ เพื่อที่จะนำไปเสียบ ข้างนะครับให้ให้กับต้นแม่นะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ สิบเก้านะครับเดือนเก้านะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ เราจะทำการเสียบข้างนะครับ สายพันธุ์ก็จะมีนี่ครับ ป้ายชื่อนะครับ สายพันธุ์ ครับ ก็ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ แนะนำอุปกรณ์กันสักหน่อยนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับ ผมศึกษามาจาก ยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับที่เขา ลงกิจกรรม เสียบข้างไว้นะครับ ก็จะมีนะครับ คัตเตอร์นะครับเป็นใบด้ามใหม่นะครับ ใบใหม่เลยนะครับต้องใช้ใบใหม่เพราะจะได้คมนะครับ แล้วก็ไม่เกิดการติดเชื้อนะครับ แอลกอฮอล์นะครับ สำหรับฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ พาราฟิล์มนะครับ แล้วก็เทป พันกิ่งนะครับ แล้วก็ป้ายชื่อนะครับ ตัวนี้นะครับ แรกนะครับเราต้องทำการฆ่าเชื้อนะครับใบมีดนะครับออนครับ ฉีดพ่นเลยครับ ฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้อที่ใบมีดนะครับ แล้วก็ที่มือของเราด้วยนะครับที่มือของเราก็ ทำความสะอาดมือเราด้วยนะครับ นะครับ เริ่มนะครับเราจะตัด ยอดนะครับต้นนี้นะครับ ครับตัดมาแล้วนะครับ เด็ดใบออกนะครับใบออกให้หมดนะครับแล้วก็ติดป้ายชื่อไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ตัดครบแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพันฟิล์มนะครับ ใช้พาราฟิล์มนะครับพันนะครับ ครับตอนนี้ก็พันฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป นำยอด ที่พันฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะครับไปเสียบข้างกับยอดของต้น แม่นะครับต้น master นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับมาถึงต้นแม่แล้วนะครับที่เราจะเสียบข้างครับเสียบยอดนะครับ ดูครับเป็นต้นที่ ปลูกไว้นานแล้วนะครับ ขนาดลำต้นก็ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะ เทสนะครับ เช็คกับ ยอดที่เราจะ เสียบข้างนะครับว่าจะเสียบตรงไหนของต้นได้นะครับ เทียบจากขนาดนะครับ ครับ ติดตามดูนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ตัดแต่งกิ่ง ต้นแม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะ ตัดออกครับเพื่อให้ เขามีเอาน้ำเลี้ยงครับ มา เลี้ยง ตายอดที่เรา จะเสียบข้างนะครับ แล้วก็ มีเหลือไว้นิดหน่อยนะครับเนื่องจากออกลูกนะครับ พร้อมจะสุกแล้ว ลองเทียบยอดกับ กิ่งดูนะครับ กิ่งแม่ดูนะครับว่าส่วนไหนที่จะพอดีนะครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งกิ่งนะครับ พันฟิล์มนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เสียบข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าจะ ตายหรือเปล่านะครับ หรือว่าติดนะครับ ใช้ปีเตอร์ฮอนนี่นะครับ เป็นต้นแม่นะครับ แล้วก็ใช้กิ่ง ใช้ยอดของ ต้นพันธุ์ที่ผมสะสมมานะครับ เสียบข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันครับ ที่ทำ ตรงนี้นะครับ ครับ ติดตามดูนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตนะครับ การเสียบยอดนะครับ มะเดื่อนะครับ ที่เราเสียบไว้นะครับ วันนี้วันที่ ห้านะครับ ตุลานะครับ ก็ ผ่านไป ตั้งแต่วันที่สิบเก้านะครับ จนถึงวันที่ห้าตุลานะครับ ตอนนี้ ก็ คิดว่าน่าจะ วัดได้แล้วนะครับว่ายอดกิ่งไหนที่รอดนะครับ ก็จะมีนะครับ กิ่งนี้นะครับ แล้วก็ กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้เป็น เป็นพันธุ์อันอันมานะครับ ส่วนกิ่งอื่นเนี่ย ก็น่าจะเน่า แล้วก็แห้งตายนะครับ แห้งตายนะครับ เราเสียบทั้งหมดหกยอดนะครับ เสียบข้างนะครับ เป็นการเสียบข้างนะครับ หกยอดนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะรอดสองนะครับ สองยอดนะครับ ก็ สาเหตุนะครับ น่าจะเป็นการ เสียบที่แผลไม่สนิทกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือว่าเรา ไม่มีประสบการณ์นะครับ เราเพิ่งทำครั้งแรกนะครับ และอีกอย่างนึงครับ ก็คือว่าพันธุ์สายพันธุ์นะครับ อาจจะไม่ อาจจะเข้ากันไม่ได้นะครับ สายพันธุ์ของมะเดื่อนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมไม่มีข้อมูลนะครับว่า พันธุ์สายพันธุ์ไหนเสียบกันได้ สายพันธุ์ไหนเสียบกันไม่ได้นะครับ ผมก็ใช้การทดสอบนะครับ ทดลองตรงนี้นะครับ ครับ ก็สรุปนะครับ เสียบนะครับ หกยอดนะครับ ก็รอดมาสองนะครับ ครับเดี๋ยวส่วน มีอีกต้นนะครับที่ผมซ่อมไว้นะครับ เมื่อวันที่สามนะครับ สามตุลานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ครับผม อันนี้ก็จะมาให้ดูนะครับ ต้นที่ผมเสียบข้างไว้นะครับ เอาทุกสายพันธุ์นะครับ มีเจ็ดสายพันธุ์นะครับ มาเสียบไว้ที่ต้นของ ต้นแม่นะครับ เมื่อวันที่สามนะครับ ตุลานะครับ ต้นแม่เป็น ปีเตอร์นะครับ Peter's honey นะครับ อันนี้ต้องลุ้นครับ ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ลองลุ้นกันต่อนะครับ